รับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เจอกันกับน้องหมีนะคะ แล้วก็เจอกันกับพี่โสพล โสพลสุภมั่งมีนะคะ นักเขียน คอลัมนิสต์ อยากจะบอกพิธีกร แต่ก็ประมาณนั้นนะ podcaster นะคะ เป็นเจ้าของ สตาร์ทอัพ แล้วก็วันนี้อยู่กันกับเรานะคะ ในฐานะ podcaster ประจำรายการนะจ๊ะ พี่โสพลเป็นไงบ้างคะสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้เหรอครับ ก็มีความตื่นเต้นเกิดขึ้นเนาะ จะมีการจัดสัมมนาของ บี ซี Rabbit เป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้แน่ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าเราก็แบบไปชวนแอดมินเพจที่แบบชื่อดังของเชียงใหม่อะไรเงี้ย เป็นแอดมินกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออ ขายอาหารขายอะไรอย่างงี้ เอาเชิญเขามาเอามาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าวิธีการขายของออนไลน์ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ วิธีการเปิด พรีออเดอร์ ให้แบบลูกค้าแบบเปิดแล้วปังอะไรอย่างงี้ แบบมีลูกค้าซื้อตึมอะไรเงี้ยครับ วิธีการทำให้แบบลูกค้าสนใจดึงดูดยังไง แล้วก็เอาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายจริงเอามาแชร์ประสบการณ์กันอะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็ไปเอาฝ่าย ดิจิทัล online marketing ของ ไอ เค Geek มาแชร์ประสบการณ์เรื่องแบบการทำยิงโฆษณาทำยังไง การ broadcast ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ สอนเบื้องต้นวิธีการทำหรือว่าวิธีการใช้งานพวกเนี้ยใช้ยังไงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงในความเป็นจริงนะครับ เออ ก็น่าสนุกดี ซึ่งผมว่าก็เป็นคอร์สที่แบบจะเรียกว่าสัมมนาก็เนาะ อาจจะเป็นแบบการแชร์ข้อมูลกันมากกว่า
อืม
เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่า แล้วก็เป็นประเด็นที่แบบคนสนใจอยู่ละ เพราะว่าโลกตอนเนี้ยคนก็เริ่มขายของออนไลน์กันมากขึ้น ใช่ไหมน้องหมี
อืมจริง
อย่างที่เราเคยพูดกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ คนก็หันมาขายของออนไลน์มากขึ้น อาจจะแบบเสาร์อาทิตย์ก็แบบทำนู่นทำนี่เอาออกมาขายอะไรเงี้ยเยอะแยะ แต่ว่าปัญหาหลักที่พ่อค้าแม่ค้าเจอคืออะไรรู้ป่ะ ขายไม่ได้ ถูกป่ะ
ค่ะ
ขายไม่โดน หากลุ่ม target ไม่เจออะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยสัมมนาเนี้ยก็คือพยายามจะตอบโจทย์อันนี้แหละ พยายามจะแก้ปัญหานี้ว่าเออเราจะทำยังไงให้ขายของตัวเองที่แบบตัวเองทำออกมาขายได้ตรงจุดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าสินค้าไม่ดีนี่ก็อีกเรื่องนะ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าดีจะทำยังไงให้แบบให้ตรงกับลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืม
อืม
แม่ดีงาม
ก็น่าสนุกดี น่าสนุกดีน่าสนุกดี
อืม
อืม ก็ขอบคุณสเต็ปด้วยที่ให้พื้นที่เนาะ The Brick X อะไรเงี้ยครับ ให้มาจัดสัมมนาครั้งนี้ครับผม
อืมได้ข่าวว่าแว่วๆว่าโอ้โหเปิดแป๊บเดียวยังไม่ทันจะเขาเรียกว่าสูดลมหายใจที่เต็มเลยเหรอพี่เร็วมากเลยอ่ะ
อืม ครับผม เราเปิดเล็กๆไง เปิด ยี่สิบ ที่ เปิดยี่สิบ
ค่ะ
ที่ปุ๊บ เราเอาโดนัทมาล่อด้วยอย่างเงี้ย คนเต็มปุ๊บเลย ปึ้ม <laughs> แป๊บเดียว
เออ
ยังไม่ทันอะไรเลย เออ สัมมนาปิดทันที
น้องฟังแล้วแบบตกใจเขาเรียกว่าจะเรียกว่าตะลึงงานแบบเอ้าเปิดมาคืออย่างเงี้ยพี่โสพลเป็นคนเราเชื่อว่าอาจจะมีดวงในการขายของนะอันนี้ขอเมาส์กับท่านผู้ฟังก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพี่โสพลนะคือน้องหมีจะตามเหมือนเป็นเหมือน
อืม
stalker อะไรเอาตรงๆอะเนาะ ตามแบบว่าในเป็นแบบเป็นเฟซอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะขึ้นเด้งๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ว่าจะขายอะไรของพี่สาวเราอะติดใจนะพี่ พี่สาวเขาทำอาหารเนาะ จะแบบเอ๊ะ
อ่าใช่
คือคิดอยากจะสั่งให้ส่ง delivery มา พี่ใช่ไหมคิดตลอด แล้วมันไม่เคยทันอะ เหมือนบางทีเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววนกลับใหม่
อืม
อ้าวเต็มแล้วครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นอย่างเงี้ยเสมอ
อืมโซเอา
เออรวมทั้งอันนี้ด้วยนะ เหมือนกับจิตมันคิดว่า เออเดี๋ยวเอามาดูอีกทีซิเป็นยังไงงานอะไรเงี้ย เผื่อไปแบบแวบๆเนาะ เอา
อืม
อีกแยะ <laughs> คือแบบดังนั้น
<laughs>
เหมือนกับซื้อของไม่เคยทันน่ะ แล้วพี่สาวเขานี่ขอมาว่า
อืม
คือไม่รู้ทำอะไรนะ ในชีวิตจริงของพี่สาวพี่น่าจะแบบทำงานกับที่บ้านใช่ไหม แต่ว่า
ใช่ครับ
ขายอาหารทีไรคือแบบเหมือนอยู่ดีๆพอขายปุ๊บแบบแบบคิวแน่นคิวล้นแล้วก็เต็มอ่ะ คือรู้สึกเสียใจที่ทุกวันเนี่ยแบบไม่สามารถจองอะไรสักอย่างได้ที่มันเกิดขึ้น เออจริง
<laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปให้ชิมแล้วกัน
ๆอ๋อ
เออแต่ว่าตอนเนี้ยครับก็ไอตัวสัมมนาเนี่ยก็มี waiting list ยาวเป็นหางว่าวอะไรเงี้ยครับก็
อืม นั่น
ก็รู้สึกดีใจที่แบบมีคนสนใจมากขึ้น
อืม
เนาะแล้วก็เราคิดว่าถ้าสมมุติมันได้ประโยชน์แล้วก็คนที่ไปฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็คงแบบมีจัดครั้งหน้าอาจจะแบบ advance มากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆทำไป
อืม
ประมาณนี้มากกว่าครับผม
เอาจริงๆอ่ะมันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะพี่พอฟังเนี้ยแสดงว่าคนแบบเริ่มหาลู่ทางเหมือน second job หรืออะไรแบบเนี้ยเนาะว่าไหม
อืม ใช่ใช่ครับมากขึ้นครับผม
อืม อ่าแต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆนะคะถือว่าจบไปแล้วอันนี้ไม่ได้โปรโมทของเขาเพราะว่าของเขาที่เต็มแต่ว่าวันนี้จะมานั่งคุย
อืม <chuckles>
เอาแล้วเราเป็น StartYup จริงๆ
อ่าอ่า
เรา top form เรากลับมาแล้วนั่นก็คือเรื่องราวของอะไรคะพี่วันนี้
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Blockbuster แน่
อืม
ถ้าชื่อนี้เด็กยุค เก้าสิบ ใช่ไหม
อ่า
ก็จะรู้สึกคุ้นเคยกันดี
อืม
เนาะร้านเช่าวิดีโอและ ดี วี ดี
อืม
ในยุคหนึ่งที่แบบเคยมีถึง เก้าพัน สาขาทั่วโลก และมีพนักงานกว่า หกหมื่นห้าพัน คนใน สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกตอนเนี้ยเหลืออยู่แค่สาขาเดียว
อืม
จาก เก้าพัน เหลือหนึ่งสาขา คือ เก้าพัน นี่คือตอนช่วงปี สองพันสิบสี่ เองนะ หกปีจากตรงนั้นอะมาถึงตรงเนี้ยปิดไปแบบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สาขาเนาะ คือปิดไปแบบเยอะมาก แล้วก็เหลือแค่สาขาเดียวตอนนี้ก็คือเรือเมืองเบนด์รัฐออริกอนอะไรเงี้ยครับ
อืมทำไมฟังแล้วมันเหงาจังเลยอ่ะจากเดิมเพื่อนเยอะมากเพื่อนหกหมื่นคนเนาะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ที่จริงอ่ะ Blockbuster อ่ะ เมื่อกี้ไปดูตัวเลขผิด
อืม
มี เก้าพัน สาขาเนาะ มีพนักงาน แปดหมื่นสี่พัน มันเกิดมาในยุคช่วงแบบตัวม้วนเทปอ่ะ วี เอช เอส อ่ะ กำลังจะมา
อืม
ใช่ไหม พอเรามีทีวีใช่ปะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนาะ ช่วง หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
พอทีวีมาก็จะมี Betamax น้องหมีเคยเห็น Betamax ป่ะ
โอ้โหหนูไหว้แล้วพี่พี่พูดอะไรเหมือนฟังเป็นคนละภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ผมคนละภาษาเลยใช่ปะ เออ Betamax มาก่อน
<laughs>
วี เอช เอส อ่ะ
อ๋อ
วี เอช เอส น้องน้องหมีเคยเห็น วี เอช เอส ป่ะ
อันนี้เกิดทันก็คือวิดีโอใช่ไหมคะหรือไม่ใช่อีก
อ่ะ วิดีโอใช่
อ่าอันนี้ทันอันนี้ทัน
วิดีโอเทปที่เรา ที่เราคุ้นเคยกันทีว่า วิดีโอเทปนั่นแหละ
อ่าอันนี้ทัน
ก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เนี่ย เดวิดคุกเนาะคนเริ่มต้นก่อตั้งนะ
อืม อืม
เดวิดคุกกับภรรยาของเขาเนี่ยก็สนใจ ว่าแบบอยากจะทำร้านวิดีโอ เขาก็เลยไปลงทุนกับร้านวิดีโอร้านหนึ่งชื่อว่า Video Work แต่ว่าไอเดียของคุกก็คือแบบอยากจะทำให้ร้านของตัวเองอ่ะเหมือนคล้ายๆกับโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม คืออย่าง Video Work เนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบเป็นร้านวิดีโอเล็กๆในท้องถิ่นอ่ะน้องหมีเหมือนคล้ายๆกับแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของร้านอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยคือสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะเริ่มจากขายของอิเล็กทรอนิกส์นู่นนั่นนี่แล้วก็แบบมี
อืม
วี เอช เอส ขายมีวิดีโอให้เช่าก็คือเริ่มอย่างนี้ แล้วก็ของเดวิดคุกเนี่ยก็เหมือนนะครับมีไอเดียไงอยากจะทำแบบร้านวิดีโอเทปร้านให้เช่าเนี่ยแบบเป็นร้านให้เช่าจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้ขายของอย่างอื่นนะคือแบบจะเช่าวิดีโออย่างเดียวเลยแล้วก็เดวิดคุกเนี่ยเขาเก่งเรื่องการทำบาร์โค้ดเขาเรียนจบมาด้านเนี่ย
อืม
ด้าน Database อะไรเงี้ยครับก่อนหน้าเนี่ยก็คือแบบเคยทำซอฟต์แวร์ขายให้กับขุดเจาะน้ำมันในรัฐเท็กซัสอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอมาทำตรงนี้ของตัวเองใช่ไหมก็เริ่มแบบใช้บาร์โค้ดกับตลับวิดีโอเทปเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะตรวจสอบสต็อกวิดีโอเทปนี้ออกไปเมื่อไหร่นู่นนั่นนี่เงี้ยครับทำให้การจัดการของเขาเนี่ยง่ายมากขึ้นเขาก็เลยเอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยมาทำพอเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาทำเนี่ยจากเมื่อก่อนอะร้านเช่าวิดีโอเทปที่แบบคุณลุงคุณป้าเนาะก็จะมีแบบที่แบบในท้องถิ่นก็จะมีแบบร้อยม้วนสองร้อยม้วนอย่างเงี้ยอย่างเก่งอ่ะก็คือเขียนมืออะแบบคนนี้เช่าออกไปคนนี้แบบเอามาคืนคนนี้เช่าถึงวันไหนอะไรเงี้ยนี่คือสมัยก่อน
อืม
แล้วก็เดวิดคุกเลยว่าเออไม่เอาละแม่งแบบวิธีนี้แม่งไม่ไม่ work ว่ะก็เลยทำบาร์โค้ดขึ้นมาเขามีวิดีโอในร้านสาขาแรกของเขาอะประมาณหมื่นม้วนอะ
อืม
มากกว่าร้านแบบวิดีโอทั่วไปแบบหลายร้อยเท่าอะไรเงี้ยครับตอนที่เปิดสาขาแรกอะครับเขาบอกว่าเขาต้องล็อกประตูอะเพื่อไม่ให้คนเข้ามาเช่าอะเพราะว่าแบบคนเยอะมากคือประสบความสำเร็จมากและอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากร้านวิดีโออื่นๆในสมัยนั้นเนาะ
อืม อืม
ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยคนมักจะขโมย
อืม
วิดีโอเหล่านี้เวลาแบบเข้าไปในร้านแบบเออหยิบขโมยนู่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้แบบเป็น
อืม
ticket อะครับก็คือว่าจะเอา ticket อะวางอยู่บนชั้นแล้วก็เอา ticket อันเนี้ยหยิบ ticket อันเนี้ยไปเหมือนแบบไปที่ห้องเช่าวิดีโออะ
อืม
แล้วก็คนที่เป็นพนักงานอะก็จะไปหยิบจากโกดังมาแล้วก็เอามายื่นให้แล้วก็เราก็ไปจ่ายตังค์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่เดวิดคุกเนี่ยมันมีวิดีโอเยอะใช่ปะจะสร้างห้องโกดังขึ้นมาเงี้ยก็เสียพื้นที่เงี้ยเขาก็เลยเอาวิดีโอไปตั้งบน
อืม อืม
shelf เลยเหมือนคล้ายๆกับแบบโอ้โหคนที่เข้าไปก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบวิดีโอเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เหมือนคล้ายๆแบบเข้าไปในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอะมีแบบสิ่งของเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันใหญ่โตมากอะไรเงี้ยครับก็เลยได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็กลายเป็นว่าภายในปีแรกอะเขาก็เปิดเพิ่มอีก
อืม อืม
สามสี่ สาขา แล้วก็หลังจากนั้นมาก็แบบสร้างโกดังเก็บวิดีโออะเพื่อที่จะให้แบบการขนส่งจากแต่ละสาขาเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นแถมไม่พอสิ่งที่เขาทำตอนนั้นนะคือแบบเจ๋งมากอะคือเขาทำ data analysis ด้วยครับน้องหมี
อืม
แบบยุคนั้นอะเออเหมือนคล้ายกับว่าเขาดูเลยว่าพื้นที่ไหนในสาขาวิดีโอหรือว่า หนังภาพยนตร์ประเภทไหนที่แบบถูกเช่าเยอะอย่างเช่นว่าพื้นที่นี้มีหนัง สยองขวัญเช่าดีมากเลยหนังประเภทนี้มีคนเช่าเยอะมากเขาก็จะแบบพยายามจะขนหนังสยองขวัญเนี่ยครับไปอยู่ตรงสาขาเนี้ยแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็แบบ Family เยอะอะไรเงี้ยครับเขาก็จะขนหนัง Family อย่างเงี้ยไปอยู่อีกสาขาหนึ่งเพื่อที่ตอบสนอง demographic นั้นนะครับความต้องการของกลุ่มคนกลุ่มนั้นซึ่งทำให้ยอดเช่าของเขาอะมีเยอะขึ้นเพราะว่ายิ่งเขามีวิดีโอในสต็อกมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งได้รับการเช่ามากเท่านั้นใช่ไหมคนก็แบบมาเช่าเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งในสมัยนั้นอะก็นี่คือเป็นสิ่งที่เขาทำสุดยอด
อืม อืม
คือยุคแปดสิบนะทำได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ต่อมาก็คือเหมือนคล้ายๆกับแบบว่า Blockbuster เนี่ยก็คือโตขึ้นเรื่อยๆก็จะมีนายทุนเข้ามาซื้อช่วงประมาณปีหนึ่งเก้าแปดเก้าประมาณนี้ครับก็คือมีนักลงทุนเข้ามาซื้อละ แล้วก็เดวิดคุกเนี่ยก็ถอยออกไปก็เหมือนคล้ายๆกับแบบมีแนวทางที่แตกต่างจากสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลย step out แล้วก็เอาเงินคือเขาเป็นคนประมาณเนี้ยคือเขาเอาเงินมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปสร้างธุรกิจอื่น
อืม
ต่อแล้วก็คนที่เข้ามาชื่อว่าไฮเซนกาซึ่งไฮเซนกาเนี่ยก็แบบเป็นเหมือนนักธุรกิจจริงจังอ่ะ
อืม
คือว่าเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยกว้านซื้อร้านวิดีโออ่ะที่อยู่ในพื้นที่อ่ะแล้วเปลี่ยนเป็นบล็อกบัสเตอร์หมดเลย
โอ้
ไม่ว่าที่ไหนที่เขาไปอ่ะอย่างแบบตอนนั้นเริ่มที่เท็กซัสเนาะแล้วก็ตอนที่ไฮเซนกาเข้ามาก็คือย้าย headquarter ไปที่ฟลอริดาเขาก็จะซื้อร้านเช่าวิดีโอเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นบล็อกบัสเตอร์ใช้เทคนิคเนี่ยทั่วประเทศเลยแล้วก็แบบมันมีอยู่ช่วงนึงอ่ะทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมีร้านบล็อกบัสเตอร์เกิดขึ้นหนึ่งสาขาทั้งปีอ่ะ
อืม อือฮึ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะช่วงนั้นแต่ว่ามันเหมือนคล้ายกับว่าบล็อกบัสเตอร์แบบ
อืม
lost their way อะครับผมพอไปถึงช่วงประมาณหนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้าอะไรเงี้ยครับอินเทอร์เน็ตเริ่มมาละแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นนะครับรู้ว่าต่อไปอินเทอร์เน็ตต้องมาเนาะแต่ด้วยความที่เขาไม่รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้เขาก็เลยเหมือนคล้ายกับแบบปล่อยไปก่อนอะไรเงี้ยครับยังไม่ไปทำอะไรกับมันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทนเหมือนคล้ายกับแบบเอาเงินที่ตัวเองสร้างมาเงินที่ตัวเองได้มาเอาไปลงทุนอย่างอื่นแทนเอาไปลงทุนกับสวนสนุกเงี้ยคือเอาไปลงทุนกับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อะเอาไปลงทุนกับสวนสนุกเอาไปลงทุนกับศูนย์กีฬา
อืม
เอาไปลงทุนกับธุรกิจเหมือนคล้ายกับแบบเขาเรียกว่าไงอะที่เหมือนคล้ายๆบ่อบอล
อืม
Discovery Zone อะไรเงี้ยสิ่งที่ไม่ควรเอาไปลงทุนอะก็เอาไปลงทุน
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เขาไปลงทุนก็เจ๊งอะไรเงี้ยครับผมก็ไปซื้อหุ้นมาไปซื้อหุ้น Discovery Zone ในปีหนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยด้วยเงินประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญในช่วงปีนั้นเนาะร้อยกว่าล้านเหรียญนี่เยอะนะ
อืม อืม
แล้วก็ สุดท้ายก็ Discovery Zone เนี่ยก็ล้มละลายอะไรเงี้ยครับแถมไม่พอยังไปทำแบบพวกแบบ Blockbuster Entertainment Award อะเหมือนคล้ายๆอารมณ์ Oscar Grammy เอ็ม
อืม
ที วี อะไรเงี้ยครับไปทำแล้วก็เจ๊ง
อ๋อ
มันก็เหมือนคล้ายๆกับแบบ lose focus จากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่สุดท้าย Huizenga ก็คือตัดสินใจออก ในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วก็ได้จอห์น แอนทิโอโกจอห์นแอนทิโอโกเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ Taco Bell Taco Bell นี่เป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารเม็กซิกันเนาะในอเมริกาครับ
อืม
อ่า ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าแปดช่วงนั้นเนี่ย ไอ้นั่นมาละ Netflix เริ่มมา
อืม
Netflix ก็เริ่มแบบมีชื่อบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้แบบทำกำไรขนาดนั้นนะคือว่ามีคนแบบพยายามจะเล่าว่าแบบ Reed Hastings เนี่ย เนาะ ซี อี โอ ของ Netflix เนี่ยสร้าง Netflix ขึ้นมาเพราะว่าไปโดนค่าปรับของ ดี วี ดี ที่ Blockbuster แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะ Reed Hastings ก็พยายามจะบอกว่าที่จริงมันไม่ได้อย่างนั้นคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมา
อืม
อะไรประมาณนี้มากกว่า เรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมา แต่คือเรื่องจริงแล้วอ่ะที่จริง Reed Hastings กับ co-founder ของเขาเนาะ Mark Randolph เนี่ยพูดในสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งกับ ดับเบิลยู บี ยู อาร์ ดอท ออร์ก เนี่ยว่าแบบที่จริงตอนนั้นเนี่ยเขาอยากจะสร้าง Amazon of something มากกว่าเออ Amazon of something แล้วก็ ไปตกที่ ดี วี ดี พอไอเดียไปตกที่ ดี วี ดี เนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเออเราอยากจะทำ ดี วี ดี rental ได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับเหมือนคล้ายๆกับพยายามจะลองไอเดียไปเรื่อยๆ ตอนนั้น Antioco เนาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยสนใจธุรกิจของ Netflix ก็เหมือนคล้ายๆแบบเห็นแล้วล่ะว่า Netflix กำลังมาเนาะแล้วก็ Hastings กับ Randolph เนี่ยก็เอาธุรกิจของตัวเองอะไปเสนอขายให้กับ
อืม
Blockbuster แล้วก็ Hollywood Video แน่คือ Hollywood Video ก็จะเป็นร้านเช่า ดี วี ดี อีกอันหนึ่งเนาะกับ Blockbuster ตอนนั้นก็แบบดังพอๆกันนะครับในช่วงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปดแต่ดีลก็ไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย Blockbuster รู้สึกว่าเขายังขายเขายังเช่า วี เอช เอส ได้อยู่
อืม
อืมเขายังเช่าไอ้ตัวที่เป็นเทปแล้วก็ วี เอช เอส ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย Blockbuster ยังไม่ให้เช่า ดี วี ดี ด้วยซ้ำพอไอ้ Blockbuster ตัดสินใจที่ไม่ให้เช่า ดี วี ดี เนาะเจ้าใหญ่อย่าง Warner Brothers อะครับก็ต้องหาที่ปล่อย ดี วี ดี ของตัวเองอะอย่างเมื่อก่อนอะถ้าเป็นวิดีโอเทปเนี่ย Blockbuster ก็คือจะได้แบบจะได้ดีลมาว่าแบบเออจะได้ราคาส่งของม้วนเทปแล้วของม้วนวิดีโอเสร็จปุ๊บก็เอาไปปล่อยเช่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอแบตมันเปลี่ยนมาเป็น ดี วี ดี ปุ๊บเนี่ย Warner Brothers ก็มาเสนอให้กับ Blockbuster เหมือนกันแต่ว่า Blockbuster ยังไม่เอา
อืม
พอ Blockbuster ไม่เอาเนี่ย Warner Brothers ก็เลยต้องไปหาเจ้าอื่น และเจ้าอื่นที่อยู่ในตลาดคือใครพอไปหาที่อื่นปุ๊บเนี่ย Walmart ก็เข้ามา
อืม
Walmart ซึ่งเป็นเนาะขายส่งเนี่ยครับราคาก็คือแบบซื้อแบบทีละ big lot อะแล้วราคาของ
อืม
ดี วี ดี เนี่ยก็จะถูกจากเมื่อก่อนอะแผ่นหนึ่งเนี่ยสี่สิบเหรียญเนี่ยน้องน้องหมีแพงนะ
อืม โห
ดีวี ดี สมัยก่อนตอนนี้มาแรกๆเนี่ยสี่สิบเหรียญนะ
โหแพงมาก
สี่สิบห้าสิบเหรียญอะสี่สิบห้าสิบเหรียญคือคนซื้อนี่คือแบบโอ้โหแบบรวยอะแล้วก็แต่ว่าตอนที่ Walmart ซื้อมาเนี่ย คือเขาซื้อมา big lot เนาะ
อืม
big lot เสร็จปุ๊บแถมไม่พอในร้านของเขาอ่ะมีสินค้าอย่างอื่นไง
อืม
ไม่ใช่แค่ ดี วี ดี อย่างเดียวถูกปะเขาก็ลดราคา ดี วี ดี ได้อย่างเช่นว่าอาจจะซื้อมาแบบสี่สิบเหรียญก็จริงอ่ะแต่เขามาขายยี่สิบเหรียญเพื่อที่จะดึงดูดคนให้มาซื้อเครื่อง
อืม อืมอืม
ดี วี ดี อะไรเงี้ยครับหมายความแบบซื้อเครื่อง ดี วี ดี แถม ดี วี ดี อันนี้หรือว่าซื้อเครื่อง ดี วี ดี เครื่องนึงเครื่อง ดี วี ดี ตอนนั้นก็แบบราคาก็ลดลงเรื่อยๆจากแบบห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอราคามันก็ลดลงเรื่อยๆเนี่ยคนก็เลยเริ่มซื้อเครื่อง ดี วี ดี กลับไปอยู่ที่บ้านมากขึ้น
อืม
แล้วก็เช่าตอนนั้นไอ้ Netflix ก็มีแล้วเนาะก็คือเช่าทั้ง Netflix เองแล้วก็ซื้อ ดี วี ดี จาก Walmart ด้วยก็คือแบบว่าจากที่แทนที่จะเช่าเงี้ยครับเช่าก็อาจจะแบบม้วนละสี่เหรียญห้าเหรียญอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าซื้อจาก Walmart ก็อาจจะแบบยี่สิบเหรียญบางคนก็ถ้าสมมติว่าแบบชอบจริงๆก็ไปซื้อเอา
อืม อืม
อะไรเงี้ยเพิ่มแค่แบบสิบกว่าเหรียญอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะได้ ดี วี ดี นั้นมาครอบครองแล้วก็แบบจะดูเมื่อไหร่ก็ได้เนาะนี่คือนี่คือข้อดีของ
อืม
Walmart คือเขาแบบสามารถที่จะเอาสินค้าตัวอื่นมาทดแทนกับสิ่งที่เขาขายได้ แต่ว่า Blockbuster ทำไม่ได้
อืม
พอ Blockbuster ทำไม่ได้ปุ๊บก็เลย กลายเป็นว่าเฮ้ยตอนเนี้ย มันเริ่มมีคู่แข่งแบบที่ชัดเจนมากขึ้นละทั้ง Walmart เนาะที่ขายต่อมาก็มี
อืม
Best Buy บ้างต่อมาก็มี Target Amazon ก็มาขายอะไรเงี้ยครับอ่าต่อมาก็แบบไอตัว
อ่า อืม
ดี วี ดี ของ Netflix เนี่ยก็เริ่มแบบฮิตละ เริ่มแบบได้รับความนิยมแต่ Netflix ก็ยังขาดทุนนะ
อืมอืม
Netflix ก็ยังขาดทุนอยู่อ่า ก็คือแบบอ่าต่อมา Blockbuster ประมาณปี สองพัน กว่าครับปี สองพัน ต้นๆเนี่ยแหละที่ Reed Hastings เนี่ยกับ Randolph เนี่ยก็โดน Blockbuster เรียกเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สอง
อืม อืมอืม
อ่า Netflix ก็โดนเรียกเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ Netflix บอกว่าจะขาย Netflix ให้กับ Blockbuster ในราคา ห้าสิบ ล้าน
โอ้ยถูกมากเลยคิดถึงสมัยเนาะเออตกใจเลย
ถูกไหม เออถูกไหมถูกมากคือสมัยนั้นอะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ
อืม ค่ะ ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อแถมไม่พอยังแบบยิ้มหัวเราะอะ
อ่า
เหมือนคล้ายๆแบบหัวเราะเยาะอะอ่าหัวเราะเยาะเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ว่าแบบ เฮ้ยห้าสิบล้านเลยเหรอไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยฉันฉันไม่เอาอะไรเงี้ยคือแบบโอ้ยคุณแบบมาขายอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้กลายเป็นว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนาะทำให้
อืม
Reed Hastings และ Randolph เนี่ยกลับไปพัฒนา
อืม
ชิปปิ้งของตัวเองให้เร็วมากขึ้นเหมือนคล้ายๆกับแบบสั่งวันนี้อีกสองวันต้องถึงอะไรประมาณนี้ครับเหมือนคล้ายๆกับต้องกลับไปหากระบวนการมากขึ้นแบบตัดพนักงานทำหลายอย่างอ่ะให้ตัวเองแบบกลับมากำไรให้ได้อะไรเงี้ยครับผมอันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม อืม
Netflix เนาะแต่ว่าของตัวเองอ่ะก็กลับมาทำเหมือนกันนะคือกลับมาพยายามจะทำสตรีมมิ่งด้วยซ้ำแต่ว่าสตรีมมิ่งของเขาอ่ะพอจะทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มันไป
อืม
partner กับ Enron เนาะแต่ว่า
โอ้ยเอ็น
partner กันได้ประมาณเจ็ดก็จบไปตรงนั้นนะคือ
อืม
Enron เนี่ยแล้วก็ partner กันได้ประมาณแปดเดือนกำลังจะทำกำลังจะเริ่มทำอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นพอดีลล้มปุ๊บ
อืม
ก็กลายว่าเออตอนเนี้ย จะทำยังไงดีกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยเขาก็เออเริ่มเอา ดี วี ดี มาให้เช่าในร้านแล้วเนาะ Netflix ก็เริ่มดัง
อืม
ทำไงรู้ป่ะ ออกมาแข่ง Netflix แม่งเลยออกมาแบบ
เออ
คือตอนนั้น Netflix เริ่มต้นก็คือว่า เอ่อ ship ดี วี ดี มาที่บ้านเนาะเราทำ list ไว้ว่าเราอยากจะได้หนังเรื่องไหนบ้างเงี้ยครับ list หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยพอ ดี วี ดี สามแผ่นแรกมาถึงที่บ้านปุ๊บก็ดูจบหนึ่งแผ่นก็หย่อนใน mailbox แล้วก็อีกสองวันก็หนังเรื่องใหม่ก็มาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
Antiguo ครับเห็นช่องว่างตรงนี้ ซึ่งเก่งมากเลยนะเห็นช่องว่างตรงนี้ว่าเออถ้าสมมติว่าเขาทำ ดี วี ดี Mail Service แบบเนี้ยลดราคาแข่งกับ Netflix แถมไม่พอคนที่เป็นสมาชิกของเขาอะสามารถที่จะเอา ดี วี ดี ของเขาอะไปคืนที่ร้านได้ด้วย
อืม
แล้วก็เอา ดี วี ดี เรื่องใหม่มาได้เลย
อืม
โดยที่แบบไม่ต้องรอแบบไปรษณีย์มาส่งอะเพราะว่าอย่างของ Netflix ยังต้องรอไปรษณีย์มาส่งเนาะซึ่งฐานลูกค้าของเขาอะก็สูงขึ้นเยอะมากในช่วงนั้นนะแล้วก็แถมไม่พอคือแบบตัดไอ้นั่นไปด้วยนะตัดไอ้
อืมอืม
late fee ครับ late fee คือค่าปรับเนาะ
อืมอุ้ย
ค่าปรับที่เวลาเออก็คือตัด late fee ออกเลยไม่มี late fee แล้วก็คือแบบ จากเมื่อก่อนเนี่ย late fee เนี่ยวันหนึ่งเยอะมากนะ แล้วก็เป็นรายได้หลักของบริษัทเลยอะ ว่าแบบเออพอมี late fee ปุ๊บคือซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงน้องหมีเข้าใจปะ
อืม
late fee ไม่ควรจะเป็นรายได้หลักของบริษัท
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัด late fee ออกพอลดราคาแข่งแล้วก็พอมาพัฒนาในส่วนของออนไลน์มากขึ้นกลายเป็นว่าเงินที่เข้าไปพัฒนาเนี่ยมันก็จม
อืม
เหมือนคล้ายๆกับแบบมันใช้เงินเยอะในการที่แบบออกโปรโมชั่นเหล่านี้มาอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วก็โดนบอร์ดบีบให้ออก
อืม
อ่าถึงแม้ว่าจะมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะมาก peak มากเลยนะ ผมก็เป็นสมาชิกคือตอนนั้นอ่ะผมเป็น Netflix ก่อนตอนนี้อยู่อเมริกาเนาะผมเป็น
อืม
Netflix ก่อน เสร็จปุ๊บ ก็เป็น Blockbuster เพราะว่าเนี่ยแหละ เพราะว่าราคามันถูกกว่าแถมไม่พอไปเปลี่ยนได้ด้วย
อืม
พอสักพักหนึ่งกลายเป็นว่าเอ้าเปลี่ยนไม่ได้ละ พอเฮียโก้โดนบีบออกอ่ะก็คือว่าไม่สามารถที่ไปเปลี่ยนที่ร้านได้ละ แถมราคาก็ขึ้นอีก ผมก็เลยกลับไปที่ Netflix ใหม่จบ
อืม
สุดท้ายแล้วก็มี ซี อี โอ คนใหม่เข้ามา ซี อี โอ คนใหม่เป็นของอดีต เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็พยายามจะขายตัว Set Top Box อะครับ Set Top Box ก็เหมือนแบบกล่องเคเบิลนะครับผม
อืม
อืม ก็แบบพยายามจะขาย Set Top Box อะไรเงี้ย ก็ไม่ work คนก็ไม่ซื้อ
อืม
เพราะว่าคนก็แบบไม่อยากจะมาซื้อ Set Top Box อีกอันนึงละ
อืม
มีแบบทั้งของเคเบิล
อืม
มีทั้งของ ดี วี ดี มีทั้งของนู่นนั่นนี่เงี้ย ก็จะต้องมาเสียงานก็ไม่เอา แถมไม่พอ ตอนนั้น Netflix Streaming ก็เริ่มมา ใช่ไหม Hulu ก็มา
อืม
Amazon Prime ก็มา
อื้อฮือ
เออ ทีนี้คือแบบไปไม่ถูกละ ปี สองพันสิบ Blockbuster ยื่นล้มละลาย พร้อมหนี้สิน เก้าร้อย ล้านเหรียญ แล้วก็ Dish Network ก็เป็นเคเบิลอีกอันนึงเนาะ Dish Network ก็เป็นเคเบิล แล้วก็เขาก็มาซื้อ Blockbuster แล้วก็วางแผนว่าจะเก็บสาขาที่ยังกำไรได้อยู่เงี้ยแบบประมาณ หกร้อย สาขา เอามาสร้าง Movie Pass ใหม่ ก็คือเหมือนคล้าย Blockbuster Movie Pass เนี่ย
อืม
เหมือนคล้ายแบบ On Demand เหมือนกันนะ จ่ายเป็นรายเดือน แต่กลายเป็นว่าจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นสมาชิกของ Dish Network เท่านั้น <laughs> ซึ่งก็แบบ เออ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบทำฟีเจอร์นี้ออกมา สุดท้ายแล้วก็ไม่รอด ก็เหลือตอนนี้ครับ อย่างที่เห็น เหลือสาขาเดียว ที่เมืองเบนด์รัฐออริกอน แล้วก็เหตุผลที่ยังอยู่ได้ก็เพราะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่มีชุมชนเล็กๆเนาะ อินเทอร์เน็ตก็ช้าอะไรเงี้ยครับ ระบบสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมไม่พอคนถือว่า Blockbuster อันเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอะ เป็นเหมือนแบบสิ่งที่อนุรักษ์ไว้อะไรเงี้ยครับ ของของเมือง เวลาคนมาก็จะมาถ่ายรูปมาแบบมาเช่า คือแบบคนมาเที่ยวเมืองเบนซ์ก็จะต้องมาเที่ยว Blockbuster แห่งนี้แบบมาเช่าวิดีโอกลับไปดูที่โรงแรม
อืม
อะไรประมาณเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับแบบให้ความรู้สึกเหมือนระลึกถึงความหลังถึงความทรงจำที่ดีๆ
อืม
ที่แบบเคย มีอยู่ ของ Blockbuster คือแบบเอาจริงๆนะสำหรับตัวผมเองอ่ะเป็นร้านที่ผมมีความทรงจำที่ดีมาก เพราะว่าตอนที่ไปเรียนอเมริกาแรกๆอ่ะ Blockbuster เนี่ยเป็นร้านที่แบบผมเข้าไปทุกอาทิตย์เลย
อืม
คือเข้าไปเพื่อที่ไปยืมวิดีโอมาเพื่อที่แบบมาดูอะไรเงี้ยผมคือผมชอบดูหนังไง สมัยนั้นเนาะแล้วแถมไม่พอแบบโหแบบจากบ้านนอกอ่ะ
อืม
ไม่เคยเห็น Blockbuster มาก่อน พอไปเห็น Blockbuster ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบเปิดโลกอ่ะอีกใบนึงอะไรเงี้ยเราเห็นโอ้โห ดี วี ดี แบบเยอะขนาดนี้หรือว่าวิดีโอเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ชอบมาดูมันสนุกไงแล้วก็แบบมีความสุขทุกครั้งแบบเวลาไปเดินเลือกเช่าวิดีโอเงี้ยมันก็จะมีความสุข อืมแต่ว่า สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ก็เหลือแค่ความทรงจำที่ดีๆเนาะประมาณนั้น
อืม จริงๆเชื่อว่าถ้าใครแบบว่าไปเรียนต่อในยุคนั้นเนาะคิดว่าทุกคนต้องมีความทรงจำอยู่ไม่กี่ที่พี่เอาจริงในอเมริกามันเหมือนจะเยอะนะแต่ว่ามันจะมีที่ร่วมกันเช่นแบบ Krispy Kreme ต้องไปดูเนาะแบบดูเหมือนกับกึ่งกึ่งโรงงานเขาทำสดให้ดูแบบร้านใหญ่ๆนะฮะ
อืม
ไปเนี่ยไป Blockbuster ไปจมอยู่ไปยืนจ่อมเพราะ Blockbuster นี่มักจะมีเป็นไซส์ที่ขนาดใหญ่คืออเมริกาไม่ทำอะไรเล็กๆเนาะที่แบบเราเซอร์ไพรส์ทุกอย่างมันใหญ่หมดเพราะนั้นเราจะแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็แบบมีความสุข
อืม ใช่
สาวๆก็เข้า Abercrombie and Fitch เนี่ยเรามาพูดถึงแต่เรื่องอดีตนะซึ่งมันแบบปัจจุบันนี้มันทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย <laughs> คือแบบก็ยังเหลือ Abercrombie ยังเหลือ Krispy Kreme ก็ยังเหลือแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นภาพแบบคือตัดภาพมาที่เมืองไทยอ่ะ Krispy Kreme ก็เหมือนกับเป็น store นึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความเนาะไม่ได้เป็นสภาพแบบเหมือนกึ่งโรงงานแล้วแต่ก่อนก็ทำจำได้ชอบไปยืนเกาะดูอะไรเงี้ย
อืม
มันไปหมดละอันเนี้ยพอพี่พูดปุ๊บนะแล้วก็เข้าใจว่าทำไมต้องเหลือหนึ่งร้านเพราะว่า
ใช่
มันให้ความรู้สึกระลึกถึงคิดถึงความยิ่งใหญ่เนาะที่ครั้งหนึ่งเหมือนกับไปดูซากของกรุงทรอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จริงๆให้อารมณ์นั้น
<laughs> ก็ผมว่าเมื่อคือหลายๆคนหลายๆคนเข้าใจว่า
อืม
Blockbuster เนี่ยเจ๊งเพราะ Netflix
อืม
แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ คือมันมันเหมือนคล้ายๆแบบเขาเดินนอกเส้นทางแล้วก็ตัดสินใจพลาดมาหลายครั้ง
อืม ค่ะ
Netflix มันเหมือนคล้ายๆแบบตะปูตอกฝาโลงอะ
อืม
แค่นั้นเองเหมือนคล้ายๆแบบเอาให้จบอะไรเงี้ย
ค่ะ
แค่นั้นเออแต่ว่าถามว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาได้หลายครั้งนะ
อืม
ในเส้นทางตลอดตั้งแต่แบบปีแปดสิบปีเก้าสิบสองพันสองพันสิบด้วยซ้ำคือแบบโอ้มีโอกาสที่จะกลับมาได้หลายครั้งแต่ก็ก็เหมือนคล้ายๆกับแบบ ไปทำพลาดตรงนั้นบ้างทำพลาดตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เหมือนเออกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็มันไปไม่รอด
อืม
อืมประมาณนั้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้กับธุรกิจของเราเหมือนกันว่าเวลาเราทำธุรกิจอะบางทีเราก็
อืม
lose focus จากสิ่งที่เราเป็นเนาะเราเห็นเทคโนโลยีมาแล้วล่ะเราก็อาจจะต้องแบบลองศึกษามันดูบ้างอาจจะลองทำมันดูบ้างว่าเออเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แทนที่แบบจะรอให้คนอื่นทำก่อนแล้วก็ค่อยตามมาแล้วแบบตามมาบางทีมันก็ไม่ทันไง
ค่ะ
อืม
แหมฟังแล้วมันเศร้าเพราะว่าถ้าเราดูจากเอานี้ถ้าบทเชิงของสื่อเชิงนิเทศศาสตร์เนาะ ในช่วงปีหนึ่งพัน อ่ะก่อนปีหนึ่งพันเก้าร้อยนิดๆเนี่ยคน form of entertainment คนก็คือพวกเปียโน พอสักพักวิทยุมาแล้วมาพีคมากช่วงแบบปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแล้วสักพักก็วูบลงเพราะว่าในช่วงปีที่หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบกว่านี่ก็ผลสำรวจมานะคะก็คือคนเกินครึ่งหนึ่งครอบครัวเกินครึ่งหนึ่งชาวอเมริกันมีทีวีในครอบครองแหละประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
อืม ใช่ก็หัน
ปุ๊บ
หันไปใช้ทีวีกันหมด
อ่าดังนั้นคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามาถูกที่ถูกเวลาตอนที่ก่อตั้ง Blockbuster หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่อย่างไรก็ตาม
ใช่ครับถูกที่ถูกเวลาถูกธุรกิจด้วย
<laughs> มันเหมือนเรากำลังดูทายาทรุ่นหลาย generation นะแต่เป็นเวอร์ชันอเมริกาว่าแบบเฮ้ยพอมันมาถึงยุคหนึ่ง อันนี้มันมันคิดได้หลายอย่างนะพี่นะอ่ะมันถึงเป็นธุรกิจก็จริงแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งถ้าเกิดใครไปดูพวกธุรกิจอเมริกันว่าอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างแต่พวกตระกูลแวนเดอร์บิลต์ ถ้าสมัยก่อนบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาคือบ้านก็ของตระกูลแวนเดอร์บิลต์ถ้าใครเคยไปเที่ยวนะมันมีมหาลัยชื่อแวนเดอร์บิลต์ด้วย
อืม
แต่ปรากฏว่าใช้เงินแหลกเลย แล้วเขาก็สอน
อืม
บ้านที่สอนเนี่ยเข้าใจว่าคือ Rockefeller บอกว่าให้อยู่อย่างประหยัดดูอย่างไอ้พวกแวนเดอร์บิลต์เลยอย่าไปใช้เงินอย่างนั้นนะมันเหมือนกับเรากำลังมอง Blockbuster ว่าเฮ้ยแต่ก่อนเขายิ่งใหญ่มากแล้วดูอย่าง
อืม
Blockbuster นะ ทำธุรกิจอะไรก็ตามอย่าไปทำนอกเรื่องอย่าไปทำเยี่ยงอย่าง Blockbuster จริงๆอืม
สวนสนุกงี้ คือแบบเออบางทีมันก็นะ
เนาะ
สะทำสนามฮอกกี้ทำสนามเบสบอลอย่างเงี้ย
โอ้ไปเรื่อย
คือมันไม่ใช่ไง
อืม
เออมันไปเรื่อยมากไงคือพอมันไปเรื่อยปุ๊บมันก็แบบมันเหมือนว่า lose focus อะ
อืม
จากสิ่งที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยอืม
อ่า แหมนะคะวันนี้คือถึงแม้มันจะหดหู่หน่อยแต่เราก็เชื่อว่าแหมพอดีเลยช่วงนี้พิษโควิด สิบเก้า เราก็มาเล่าเรื่องราวแล้วกันเออ StartYup จริงๆอะวันเนี้ยอืม
<laughs> ใช่ครับก็ใช่ใช่ใช่ก็เราอยากจะแชร์เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันก็น่าจะช่วยให้หลายๆคนแบบมาดูเหตุผลที่มัน fail จริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบ fail เพราะเหตุผลเดียวไม่ใช่เพราะ fail เพราะแบบคู่แข่งคนเดียวโอ้โหมันมีตั้งหลายอย่างเนี่ย Walmart มี Amazon มีนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับมาเออ
ตัวแปรเยอะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ตัวแปรเยอะมันไม่ใช่แค่แบบ Netflix อย่างเดียวครับ
อืมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่แล้วกันนะของธุรกิจขนาดใหญ่ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงเหลือเพียงหนึ่งเดียวนะคะ
หนึ่งสาขา
อ่า
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะในนามของรายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในนามน้องหมีและพี่โสพลต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากจริงๆนะคะแล้วเราก็จะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนในสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ในทุกวันเสาร์กับรายการ StartYup เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบของเรานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ